ที่ถ้ำสุขุสุขนะครับ เอาพ่อพี่น้อง มื้อนี้ก็รวมพลครับพ่อพี่น้อง รวมพลนะฮะ ตรงนี้ก็คือเฮ็ดสถานที่ปฏิบัตินะครับพ่อพี่น้อง โอ้ มีแต่ท่านเศรษฐีเด้อครับนี่ งวดที่แล้วก็คือแตกบนแตกล่างครับพ่อพี่น้อง เอาเบิ่งเด้อครับพ่อพี่น้อง ตอนนี้ก็ในนิมิต ทุกคนก็นิมิตดี ฝันดี จังใดอาจารย์สมหวังก็คิดว่าจังใดงวดนี้ก็แตกบนแตกล่างอีกครับพ่อพี่น้อง เอาพ่อพี่น้อง เบิ่งเด้อครับเด้อ ครับ มีแต่คนโชคดีครับพี่น้อง โชคดีครับพี่น้อง โชคดีงวดที่แล้ว อาจารย์ก็ได้ปล่อยไป 58 นะครับ ล่างข้างบนกะ 46 เต็มๆ ครับพี่น้อง งวดนี้นะครับพี่น้อง จังใดก็บ่พลาดครับพี่น้อง บ่พลาดแท้แน่นอน คือมั่นใจได้เลยครับพี่น้อง โอ้ ผู้ใดฝันดีก็บอกเพิ่นเด้อ บอกพี่น้องเขาเด้อ ป๋า ฝันว่าจั่งใด บอกพี่น้องเขาเนี่ย เพียงใดในความฝันในนิมิตอ่ะ งวดเนี่ย
ฝันว่าสิได้กินลาบงัว
โอ้ สิได้กินลาบงัว สิได้กินลาบงัวเด้อพ่อพี่น้อง เอา เสี่ยงไป เสี่ยงไป คักขนาดเด้อพ่อพี่น้อง โอ้ อยู่สถานที่อาสมอาจารย์สมหวังครับพ่อพี่น้อง อาสม 12 ล้านครับพ่อพี่น้อง เบ้ย คักคักครับพ่อพี่น้อง เอา มื้อนี้ก็สิปล่อยนะครับเด้อ ปล่อยสามตัวตรงๆ สองตัวตรงๆ ครับพ่อพี่น้อง ระดับช่างใหญ่ทั้งนั้นเด้อครับพ่อพี่น้อง อันนี้ก็เศรษฐีควายงามครับ เศรษฐีควายงาม โอ้ ยายนายถืกหลายปานใดของงวดที่แล้ว หว่านคักอยู่นี่เนาะ ถืกมาจักงวดแล้วนี่ โอ้ สุดยอด สุดยอด โอ้ คัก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  เอาไปพี่น้อง บ่ธรรมดา คักบ่ คักบ่พี่ เอ้ย คักคักคัก สุดยอด สุดยอด <coughs> เอา นี่ละ บ่พลาดครับพ่อพี่น้อง บ่พลาด บ่พลาด เอา ก็ได้ยินว่าป๋าแหล่ซื้อลอตเตอรี่มาไว้แล้ว เมื่อคืนก็ว่าฝันดีคักแท้ ฝันว่าจั่งใดนี่
ฝันว่าได้ไปกินเหล้ากับฝรั่งพุ้นแล้ว
เบ้ย ได้ไปฉลองกับฝรั่ง
สาวฝรั่ง
ห้วย ได้กินแล้ว
สาวฝรั่งมันแน่
คือว่าได้กินกับฝรั่งนี่ ได้ซื้อลอตเตอรี่ตัวไหนไว้ล่ะ
ฝันหาฝรั่งแท้
เฮ้อ
อยากได้เมียฝรั่งติ
โอ้ 91 นะครับ 9119 เด้อพ่อพี่น้อง เอา เพิ่นฝันว่าได้กินแล้ว 9119 เอาพ่อพี่น้อง อันนี้ป๋าหนูนาครับ ป๋าหนูนากะคักขนาดครับ โอ้โหย เอาให้ทั้งบนทั้งล่าง คัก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  เฮ้ยพี่น้อง สุดยอดเด้อพ่อพี่น้อง
ตะปูนะมันนั่น มันมีตะปูนะ
เอาพี่น้อง งวดวันที่ 1 ตุลาครับ อาจารย์ก็ได้ปล่อยไปแล้วเลขสามตัว ในนิมิตในความฝันของอาจารย์นะครับ 569 590 59 สองตัวก็ 19 89 ครับพี่น้อง 69 เอาพี่น้อง 69 26 ลองไปวิเคราะห์เด้อพี่น้อง ลองไปวิเคราะห์เบิ่งพี่น้อง นี่คือแนวทางครับ แนวทาง มื้อนี้คักขนาดครับ พี่น้อง คักขนาดเด้อพี่น้อง งวดที่แล้วแตกบนแตกล่างครับพี่น้อง นี่คือสถานที่อาสมของอาจารย์สมหวังครับพี่น้อง ข้าวโพดกะงาม ดอกไม้กะงามครับ เป็นธรรมชาติครับ อยู่ข้างบนก็เป็นหนองนาลีครับพี่น้อง สถานที่อาสมตำหนักสมหวังพารวยครับพี่น้อง สมหวังพารวย จะร่ำจะรวยก็เพราะบนข้างล่างครับพี่น้อง โอ้ บ่ธรรมดาเด้อพ่อพี่น้อง มื้อนี้ด้วยบรรยากาศครับพี่น้อง บรรยากาศที่เฮาได้ซอยกันเฮ็ดซอยกันสร้างครับ คือสถานที่ตรงนี้ที่อาจารย์ได้จัดงานนิมนต์พระ 109 รูปครับพ่อพี่น้อง 109 รูป เพิ่นก็ได้มา 144 รูปครับพ่อพี่น้อง เมษาครับที่แล้ว โอ้ บ่ธรรมดาเด้อพ่อพี่น้อง ด้วยอานิสงส์ผลบุญครับพ่อพี่น้อง กล้าพูดครับพ่อพี่น้อง กล้าทำครับพ่อพี่น้อง กล้าคิด กล้าร่ำ กล้ารวย เอาพ่อพี่น้อง นอนหลับก็ได้เงินหมื่น คันนอนตื่นก็ได้เงินแสนเด้อพ่อพี่น้อง แบมือไปก็ได้แก้วมณี เอาพี่น้องโชว์อีกครั้งหนึ่งครับ นี่เบอร์โทรอาจารย์สมหวังนะครับ 0818313892 โทรหาได้ครับพี่น้อง โทรหาได้ หมู่บ้านก็ถือว่าโชคดีกัน สปป.ลาว 44 นะครับพี่น้อง เอา ด้วยอานิสงส์ผลบุญ ด้วยบุญด้วยกุศลครับพี่น้อง ครับ อยู่สถานที่อาสมตำหนักอาจารย์สมหวัง 12 ล้านครับพี่น้อง ด้วยบรรยากาศ นี่ก็เป็นหนองสาปล่อยปลาครับพี่น้อง โอ้โห คัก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  เอาพ่อพี่น้อง จังใดก็ขอให้โชคดีร่ำรวยสุขุสุขคนเด้อพ่อพี่น้อง เงินไหลนองทองไหลมาเด้อพ่อพี่น้อง สาธุ โชคดี รวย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 